สนับสนุนรายการโดย B1 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้หญิง ซินวีหุ่นสวยถูกใจเมื่อใช้ซินวี หญ้าและวัชพืชหยุดการเติบโตได้สมใจ เมื่อใช้นิวเคไดสารสกัดอินทรีย์ 100% ชนิดเข้มข้น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาติดตาม INTV News
เกษตรแนวใหม่
เช่นเคยครับกับผมวีรยุทธ์ สายสุวรรณ
และดิฉันรักษินาบุญแสนค่ะ
ทุกวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้นะครับกลับมาติดตามข่าวในแวดวงการเกษตรกันต่อนะครับรวมไปถึงสาระน่ารู้วันนี้เราจะไปดูกันที่ผักกาดหอมครับคุณรักษินาครับ
ค่ะ
รวมไปถึงอีกผักหนึ่งครับก็เป็นผักที่น่าสนใจเช่นกันก็คือพลูคาวหรือว่าผักคาวตองนะครับจะเป็นอย่างไรนั้นต้องติดตามในช่วงที่3นะครับแต่ก่อนอื่นครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการก่อนครับ
ค่ะ ค่ะ ผู้สนับสนุนรายการผู้ใจดีของเรานะคะ ก็คือ B1 ซินวีเบต้ากลูแคน แล้วก็สมุนไพรฟิตทูยูค่ะ
รวมไปถึง New K Dice ด้วยนะครับตอบโจทย์เกษตรอินทรีย์ปลอดภัยต่อชีวิตและสิ่งแวดล้อมนั่นเองครับคุณผู้ชมครับช่วงแรกของเราวันนี้เราจะไปติดตามงานเกษตรแฟร์กันก่อนครับคุณรักษินาครับ
ค่ะ
แน่นอนว่างานเกษตรแฟร์นั้นจะมีจัดขึ้นตลอดทุกปีนะครับไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยเกษตรบางเขนก็จะมีการจัดกันเช่นกันนะครับรวมไปถึงนี่เลยครับทางด้านของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลภาคตะวันออกนะครับได้มีการจัดงานเกษตรแฟร์ปี
ค่ะ
2557 นี้ครับในวันที่ 1 ถึง 9 ธันวาคมนี้ครับเร็วๆนี้ซึ่งในงานครับจะมีการไปโชว์นะครับแล้วก็มีการไปขายต้นไม้นานาพันธุ์เลยไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะครับรวมไปถึงจะมีวงเสวนาเกี่ยวกับเรื่องของการไก่ชนด้วยนะครับว่าวิธีการเลี้ยงหรือวิธีทำไก่ชนนั้นทำอย่างไรครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการจัดงานที่ตรงกับวันหยุดยาวด้วยนะคะสำหรับวันพ่อที่จะได้หยุดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ ทางคุณสิริชัยสมแสนนะคะ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะคะ ได้แถลงข่าวการจัดงานเกษตรบางพระแฟร์ 57 ที่ลานชั้น 1 อาคารสรรพวิทย์บริการนะคะทางมทร.ตะวันออกนะคะ ระหว่างวันที่ 1 ถึง 9 ธันวาคมนี้ โดยจะมีคณาจารย์นิสิตนักศึกษาและก็สื่อมวลชนเข้าร่วมงานด้วยค่ะ
ครับนอกจากนั้นครับคุณสิริชัยยังได้พูดถึงภาพรวมของงานในปีนี้ด้วยครับว่านอกจากจะเน้นตลาดนัดสินค้าหลากหลายคาราวานสินค้าราคาถูกแล้วนะครับสินค้าอุปโภคบริโภคอย่างเช่นต้นไม้นานาพันธุ์นะครับไม้ประดับไม้ผลแล้วก็สัตว์เลี้ยงที่น่ารักเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งบ้านสินค้าโอท็อปแล้วก็อาหารอีกมากมายครับก็จะมีการจัดงานเกษตรแฟร์นี้จะคล้ายๆกันก็จะมีการโชว์พวกศิลปะวัฒนธรรมไทยด้วยนะครับรวมไปถึงพวกสินค้าค้าขายพวกเสื้อผ้าพวก
ค่ะ
ต้นไม้พวกสัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับมาวางจำหน่าย และก็จะมีผลิตภัณฑ์ของมหาวิทยาลัยด้วยนะครับรวมทั้งยังมีกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อนักศึกษาและก็ชุมชนอย่างเช่นการประกวดสับปะรดสี และก็ต้นใบเฟิร์นนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมของคณะเกษตรศาสตร์ และก็ทางด้านของทรัพยากรธรรมชาตินะครับในวันที่ 1 ธันวาคม ซึ่งถือว่าเป็นวันเปิดงานด้วยครับ
ค่ะส่วนในวันที่ 2-4 ธันวาคมนะคะก็จะมีการจัดแสดงโครงการถ่ายทอดเทคโนโลยีการสีข้าวเพื่อเพิ่มคุณภาพของข้าวกิจกรรมการลงแขกเกี่ยวข้าวของนักศึกษาเพื่อที่จะนำข้าวที่ได้มาจำหน่ายภายในงานและวันที่ 4 ธันวาคมนะคะก็ยังจะเชิญชวนให้ประชาชนร่วมกันในพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรเพื่อถวายความจงรักภักดีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ครับและไฮไลท์ของงานในปีนี้ครับก็คือกิจกรรมวันที่ 9 ธันวาคมที่จะมีการเสวนาเรื่องทีเด็ดเกล็ดไก่ชนครับนั่นนะฮะจะเป็นยังไงต้องติดตามกันนะครับซึ่งในงานก็จะมีการประกวดไก่พื้นบ้านของสาขาสัตวศาสตร์นะครับคณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติเพื่อให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับไก่ชนนะครับซึ่งเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านไทยและก็มรดกทางวัฒนธรรมนะครับโดยเฉพาะไก่พื้นเมืองที่ถือว่าเป็นทรัพย์สินทางภูมิปัญญาที่บ้านชาวบ้านนั้นรักษาเอาไว้นานมากแล้วนะครับที่สำคัญยังเป็นการร่วมเฉลิมฉลองในวาระที่ปี 2557 ครับไก่ชนได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของกระทรวงวัฒนธรรมด้วยครับ
ค่ะคุณสิริชัยยังบอกอีกด้วยค่ะว่าสำหรับสาขาประมงนะคะคณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติก็จะมีนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติในหลวงกับการอนุรักษ์ทรัพยากรประมงคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้มีการจัดการแข่งขันทักษะด้านวิศวกรรมการสาธิตและการอบรมการทำขนมคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ก็จะมีการจัดกิจกรรมแข่งขันทางวิชาการโครงการพัฒนาศักยภาพธุรกิจ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์อีกด้วยค่ะ
ครับและก็ส่วนของสถาบันเทคโนโลยีการบิน จะมีการโชว์ไฮไลท์การบังคับเครื่องบินเล็กผาดโผนนะครับแล้วก็กิจกรรมเปิดบ้านการบิน เพื่อแนะนำหลักสูตรให้ความรู้ด้านการเรียนการสอนแก่ผู้ที่สนใจนะครับขณะที่คณะสัตวแพทย์นะครับสัตวแพทยศาสตร์จะนำสัตว์หลากหลายประเภทมาโชว์ในงานด้วย แล้วก็ด้านคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับจะจัดแสดงสาธิตการทำอาหารจากผลิตภัณฑ์แป้งเท้ายายหม่อมนะครับผลิตภัณฑ์ไวน์และก็น้ำผลไม้มะเม่านะครับต้องไปติดตามกันว่าเป็นยังไงนะครับมีหลากหลายเรื่องราวในงานเกษตรแฟร์
ค่ะก็ถือว่าเป็นงานที่น่าสนใจมากๆเพราะว่า
ที่ ใช่ครับซึ่งก็จะมีการจัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลภาคตะวันออกนะครับบางพระนี่เอง
ค่ะ ที่จังหวัดชลบุรีด้วยนะคะก็วันหยุดยาวนี้ดิฉันก็จะไปเที่ยวที่พัทยาพอดีเดี๋ยวจะไปแวะงานนี้
ถูกต้องครับ ก็อาจจะแวะไปได้นะครับวันที่ 1 ถึง
ค่ะ
9ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็ดิฉันก็จะไปวันที่5 6 7 ก็เป็นวันหยุดยาวก็จะพาครอบครัวไปเที่ยว
ครับ ครับลองไปสำรวจดูครับว่าภายในงานนั้นมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
เราจะข้ามไปอีกหนึ่งข่าวครับเรื่องของเกษตรกรจังหวัดบุรีรัมย์กันบ้างนะครับตอนนี้ก็ได้เริ่มการไปเปิดบัญชีใหม่เพื่อรับเงินไร่ละ 1,000 บาทแล้วครับ
ค่ะซึ่งเกษตรกรจากหลายตำบลในเขตอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะที่มีบัญชีธนาคารถูกปิดเนื่องจากไม่มีเงินคงเหลือในบัญชีมาเป็นระยะเวลาที่นานแล้วนะคะและชื่อในบัญชีก็ไม่ตรงกับที่แจ้งขึ้นทะเบียนไว้ กลับกับกรมส่งเสริมการเกษตร เพื่อที่จะขอรับเงินช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาท แต่ไม่เกิน 15 ไร่ ตามมาตรการการช่วยเหลือชาวนาผู้มีรายได้น้อยของรัฐบาล ได้แห่นำหลักฐานสำเนาทะเบียนบ้าน บัตรประจำตัวประชาชน เข้ามาแก้ไขเปลี่ยนแปลงชื่อให้ถูกต้อง และเปิดบัญชีใหม่ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือว่าธกส.นะคะ สาขาอำเภอเมืองบุรีรัมย์ในวันก็ต่อวันนะคะเฉลี่ยอยู่ที่วันละ 100 ราย จากทั้งจังหวัดมี 26 สาขา โดยเกษตรกรที่แห่มาเปิดบัญชีใหม่ในครั้งนี้ ก็เพื่อที่จะเตรียมรับเงินโอนไร่ละ 1,000 บาทค่ะ
อย่างเกษตรกรรอบแรกนั้นทางด้านของธกส.ก็มีการให้ความเชื่อมั่นครับว่าปลายเดือนธันวาคมนี้ก็จะมีการเสร็จนะครับในช่วงของชุดแรกนะครับแต่ชุดที่2อาจจะเป็นช่วงต้นปีหน้านะครับนอกจากนั้นครับจากข้อมูลพบว่าล่าสุดทางธนาคารธกส.นั้นจังหวัดบุรีรัมย์นะครับได้โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของเกษตรที่ผ่านการตรวจสอบรับรองรายชื่อแล้วจำนวน
ค่ะ
8,480 รายด้วยกันเป็นเงินกว่า 108 ล้านบาทนะครับจากที่ทั้งจังหวัดมีเกษตรกรมาแจ้งขึ้นทะเบียนกับเกษตรอำเภอทุกอำเภอไว้กว่า 160,000 รายด้วยกันครับซึ่งในจำนวนนี้ได้ผ่านการตรวจสอบรายชื่อจากเจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมการเกษตรและส่งมาให้ทางธกส.เพื่อดำเนินการจ่ายเงินแล้วกว่า 88,696 รายครับคิดเป็นวงเงินกว่า 1,065 ล้านบาทครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ถ้าจะมีการจ่ายเงินให้กับเกษตรกรในช่วงปลายเดือนธันวาคมนี้
ใช่ครับ
เพราะว่าชาวนาเขาก็จะได้นำเงินส่วนนี้นะคะ ไปเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่นั่นเองค่ะ
ครับนอกจากจังหวัดบุรีรัมย์แล้วครับคุณลักษณายังมีที่จังหวัดอุดรธานีด้วยอุดรธานีก็เริ่มที่มีเกษตรกรนะครับเข้าไปรับมอบเงิน
ค่ะ อืมค่ะ
1,000 บาทนะครับเพื่อเป็นการชดเชยแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าจะมีการชดใช้หรือว่ามีการช่วยเหลือเกษตรกรตรงส่วนนี้นะครับได้ครบหมดเมื่อไหร่นะครับเข้าใจว่าช่วงต้นปีหน้าก็น่าจะครบหมดแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวเกษตรต่อครับ